เมื่อสองพี่น้องอยากมาเที่ยวบ้านกัปตันเรือติดใจมากมาเที่ยวกันหลายรอบแล้วตอนนี้เดินทางสะดวกมากขึ้นเพราะมีบริการรถรับส่งแล้วก็ไปผจญภัยกับเส้นทางนักเดินเรือกันเลยแรกก็มาพบกับน้องสัตว์สุดน่ารักที่คอยออกมาต้อนรับแรกที่เราเจอก็คือน้องแพะปิกน่ารักและเป็นมิตรกับเด็กๆสุดๆสามารถใกล้ชิดและป้อนอาหารได้ด้วยส่วนปลาคาร์ฟเจ้าถิ่นมากี่ครั้งก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมเลยน้องกระต่ายน้อยก็รออาหารจากเด็กๆอยู่นะ
เด็ก แต่ตอน พอง จุด ตัว นี่ สุด ด้วย น้อย เสร็จ
แล้วก็แวะถ่ายรูปและไปสนุกกับกิจกรรมต่อไปกันเราจะพาไปสนุกกันที่โซน
พัน
The Night of Pacific ในจะมีเกมและกิจกรรมสำหรับเด็กๆมากมายที่นี่ที่เดียวเด็กๆได้
ด้าน มา
enjoy กันสุดๆเล่นสนุกพร้อมรับของรางวัลกลับบ้านด้วยเล่นกันจนเหนื่อยเลยขอแวะเติมพลังที่ร้านอาหารทอสคานาที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องบุฟเฟ่นานาชาติ
ได้ เล่น พอที่
Seafood on Ice เมนูซีฟู้ดและเมนูอื่นๆให้เลือกทานแบบจุกๆคุ้มแน่นอนใครไม่อยากพลาดความอร่อยแบบนี้ก็มาได้เลยเฟ่จะมีบริการแค่เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะมาเติมความหวานกันต่อที่เฮนรี่คอตเป็นร้านกาแฟที่มีทั้งเมนูเครื่องดื่มและไอศครีมให้เลือกทานหลากหลายเมนู
มี อิ่ม จะใคร บุฟ แล้ว เทศ ขนม มี สาย
คาเฟ่ต้องมานั่งชิลกันนะรอบๆมีมุมถ่ายรูปเยอะเลยทั้งโซน
พอ มี
indoor และ outdoor
ช่วง
เย็นมานั่งชิลด้านนอกคือบรรยากาศดีมากก็สวยเหมาะแก่การพักผ่อนครัวเราเลยติดใจมาเที่ยวกันหลายรอบเลยแนะนำให้พาครอบครัวมาเที่ยวกันกัปตันเรือ
วิว ครอบ อยาก ที่บ้าน